สวัสดีค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by หมอส้มวินตรานะคะ วันนี้มาพบกับทุกๆคนอีกแล้วนะคะ ในการทำนายดวงรายสัปดาห์นะคะ ให้กับคนเกิดวันต่างๆนะคะ ตั้งแต่ วันที่ 3 31 ไม่ใช่4 30 นะคะ 30 กรกฎาคมถึงวันที่ 5 สิงหาคมนะคะ 2560 ค่ะ ก็วันนี้เดี๋ยวลองมาดูกันก็แล้วกันนะคะ มีไพ่แรงอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีไพ่ดีหลายใบเลยนะ สำหรับผลการทำนายดวงของคนแต่ละวันของส้มนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงของส้มอธิษฐานให้เป็นในส่วนของคนส่วนใหญ่เนาะ เป็นดวงของคนส่วนใหญ่ที่เกิดในวันนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยก็แล้วกันนะคะ แม่นไม่แม่นยังไงก็คอมเมนต์มากันได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวกับส้มก็มีค่าครูนะคะ ดูรายละเอียดด้านล่างไว้เลยนะคะ ส้มจะพิมพ์บอกไว้ให้นะคะ ในรายละเอียดของ YouTube นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะกับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ในเรื่องของ นี่นะคะ ในเรื่องของการงานการเรียนนะคะ การงานการเรียนจริงๆต้องระวังนะคะ ในเรื่องของเพื่อนหรือว่าคนที่จะเข้ามาสนิทชิดเชื้อด้วยนะคะ ต้องให้ระวังว่าเขาอาจจะ ไม่ค่อยเป็นมิตรกับเราเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของเรื่องส่วนตัวนะคะ อย่าเอาไปพูดในที่ทำงานนะคะ ระวังไว้เรื่องส่วนตัวอย่าเอาไปพูดในที่ทำงาน เพราะว่าอาจจะโดนโจมตีได้นะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะ ให้ระวังตัวเอาไว้ค่ะ คนใกล้ตัวเนี่ยนะคะ ในที่ทำงานหรือในที่เรียนนะคะ ให้ระวังนะคะ ไม่ใช่ให้ระแวงเนาะ ก็ระวังเอาไว้นะคะ อย่าประมาทเรื่องส่วนตัวจะโดนโจมตีนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการทำงานเรื่องอื่นก็ สบายดีนะคะ โอเค ไปได้ดีเลยทีเดียว โดยเฉพาะในเรื่องของการงานที่เกี่ยวกับธุรกิจในเรื่องของเครื่องประดับนะคะ ในเรื่องของเครื่องประดับหรือว่าในเรื่องของ อาหารนะคะ อาหารแล้วก็เสื้อผ้าความสวยความงามอย่างนี้จะดีเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของการงานแบบนี้เนาะ จะเป็นไปได้ดีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นในเรื่องของ การเงินนะ การเงินดีค่ะมั่นคงนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ มีความมั่นคงสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ แต่ว่าในเมื่อไพ่มันเป็นหัวกลับเนี่ย ส้มแนะนำว่าอย่าเพิ่งต่อยอดหรือว่าอย่าเพิ่งลงทุนนะคะ ให้ถ้าจะลงทุนให้คิดให้ดีๆ รอบคอบนะคะ คิดถึงผลได้ผลเสียให้ละเอียดก่อนที่จะลงทุนในเรื่องของการเงินในเรื่องของธุรกิจต่างๆนะคะ ซึ่งดูแล้วก็ยังไม่มีโชคลาภเข้ามานะคะ แต่การเงินจะได้มาจากการงานการทำงานล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็ถือว่ามั่นคงดีนะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการลงทุนก็ดูหน่อยก็แล้วกันเนาะ รอบคอบหน่อยก็แล้วกันค่ะ ต่อไปนะคะ เป็น การ ความรัก <laughs> ในเรื่องของความรักนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์นะได้เป็นไพ่ควีนเหรียญ นะคะอันนี้ควีนเหรียญแต่เป็นหัวกลับนะ ส้มจะอ่านไพ่หัวกลับด้วยนะคะควีนเหรียญหัวกลับหมายความว่ายังไงความรักก็จริงๆจะมีความสุขดีนะคะจริงๆมีความสุขดีอบอุ่นดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีเหมือนกับว่าจะได้ลาภจากคนรักด้วยนะ จะได้ลาภจากคนรักด้วยนะคะแต่ว่าจะมาช้าๆหน่อย นะคะจะมาช่วงปลายสัปดาห์หน่อยนะคะก็จะได้ลาภจากคนรักแล้วก็ หรือว่าจริงๆบางทีมันก็อาจจะมีเกณฑ์เงินไหลนะถ้าพูดในถึงเรื่องของข้อเสียของไพ่ใบนี้นะคะข้อดีมันก็มีคือความรักดีนะคะแล้วก็อาจจะได้ลาภจากคนรักเนี่ยแต่ว่าช้าหน่อยแต่ว่าข้อเสียก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าเงินมันจะไหลจากความรักได้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็ดูให้ดีว่าจะเป็นในแนวไหนนะคะส้มทำนายไว้2แบบนะคะเพราะว่าไพ่มันเป็นหัวกลับนะคะค่ะ วันอาทิตย์หมดไปแล้วต่อไปเป็นในเรื่องของคนเกิดวันจันทร์นะคะการงานการเรียนของคนเกิดวันจันทร์นะคะได้ไพ่7เหรียญเนาะได้ไพ่7เหรียญนะคะอาทิตย์นี้ขยันขึ้นนะคะ <laughs> อาทิตย์นี้ขยันขึ้นนะคะการงานการเรียนเป็นไปอย่างดีนะคะเหมือนกับว่าเริ่มกระตุ้นตัวเองให้แบบขยันละ ต้องเริ่มทำอะไรบ้างแหละจากที่แบบว่าขี้เกียจอะอาทิตย์ที่แล้วส้มจำได้ว่าคนเกิดวันจันทร์ขี้เกียจนะคะแต่ว่าอาทิตย์นี้เหมือนกับแบบเริ่มกระตุ้นตัวเองได้แล้วนะคะการงานการเรียนดีขึ้นดีขึ้นนะคะมันจะดีขึ้นเพราะว่าเหมือนกับว่าเราตั้งใจแล้วก็กระตุ้นตัวเองดีขึ้นนะคะ เป็นในเรื่องของการเงินค่ะการเงินของคนเกิดวันจันทร์ดีค่ะดีไปหมดทุกอย่าง ได้ไพ่ The Magician นะคะก็ดีทุกอย่างเลยค่ะง่ายๆนะคะการเงินมันจะดีมีเงินเก็บดีเลยแล้วก็คุณมีวิธีการจัดการการเงินที่ดีนะคะอาจจะมีที่ปรึกษาที่ดีในเรื่องของการเก็บเงินหรือว่าอะไรก็ตามนะคะที่เข้ามาในชีวิตคุณถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะไม่มีอะไรมากค่ะจริงๆมีเกณฑ์มีโชคลาภด้วยนะนิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ต่อไปเป็นความรักนะคะ ความรักของคนเกิด วันจันทร์นะคะความรักของคนเกิดวันจันทร์นะคะจริงๆมันก็โอเคดีนะ แต่ว่าจริงๆมันโอเคดีในเรื่องของความรักความอบอุ่นนะคะมีการให้มีการแบ่งปันกันแล้วก็มีเกณฑ์ที่ จริงๆถ้ามันเป็นไพ่หัวกลับแบบเนี้ยส้มว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะ ได้ทั้งได้แล้วก็ได้ทั้งรับ นะคะมันเป็นไพ่เหรียญเนาะได้ทั้งได้แล้วก็ได้ทั้งรับลาภจากคนรักนะคะก็เอาเป็นว่า ถ้าเป็นในเรื่องของการให้คนรักนะคะก็ยั้งยั้งไว้หน่อยก็ได้ถ้าเรายังไม่มีเงินอะไรมากนะคะก็ยั้งยั้งไว้ก่อนนะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ว่าจะเงินจะร่วงนะคะไปกับคนรักเยอะเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับด้วยนะคะในช่วงปลายสัปดาห์นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับลาภจากคนรักด้วยอาจจะเป็นปลายสัปดาห์นี้หรือต่อไปในสัปดาห์หน้านะคะแต่ว่าความรักก็อบอุ่นดีค่ะ ต่อไปเป็นวันอังคารนะคะ การงานการเรียนดีๆนะคะได้ไพ่อัศวินถ้วยนะ มีเกณฑ์ที่จะแบบได้ลาภจากการเดินทางนะคะการงานการเรียนการงานธุรกิจเกี่ยวกับน้ำอาหารการบริการนะคะดีเลยนะคะดีมากๆนะคะการเรียนก็ดีนะคะมีมิตรที่ดีนะคะแบบทุกอย่างดี <laughs> การงานการเรียนถือว่าในอาทิตย์นี้ดีเลยนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารนะ มีเสน่ห์ด้วยนะคะ มีแบบว่า มีคนมาช่วยมีคนมาแบบ ชอบพอใจมีเสน่ห์ในด้านการงานการเรียนนะคะแต่ว่าเรื่องของการเงินอ่ะเรื่องของการเงินนะคะยังเป็นไพ่ The Tower อยู่นะเรื่องของการเงินคือก็ยังมีหนี้สินพรุงพรังอยู่นะคะยังต้องเสียเงินคือมีหนี้สินเยอะอะแล้วก็มีการที่จะต้องจ่ายหลายทางมากนะคะไพ่ The Tower หัวกลับนะคะหมายความว่าคุณจะต้องฮึดค่ะ คุณจะต้องฮึดมากกว่านี้กระตือรือร้นในการที่จะหาเงินให้มากกว่านี้นะคะเพื่อที่จะต่อสู้กับการที่จะแบบจ่ายไปเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อันที่จริงถ้าเป็นไพ่หัวตั้งส้มจะแนะนำว่าให้ อย่าใจร้อนแต่ว่าในเมื่อมันเป็นไพ่หัวกลับส้มแนะนำว่าให้ สู้ขึ้นสู้ให้มากขึ้นนะคะแล้วคุณก็จะสามารถที่จะแบบบริหารในเรื่องการเงินให้รอดไปได้นะคะมันจะไม่แรงมากเท่ากับไพ่หัวตรงนะคะสำหรับ The Tower การเงิน ของคนเกิดวันอังคาร ความรักนะคะ ความรักของคนเกิดวันอังคารค่ะก็จะเป็นไพ่ King Cup นะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอพ่อม่ายชาวต่างชาติที่เป็นชาวเอเชียนะคะเข้ามาชอบพอใจนะคะถ้ามีแฟนอยู่แล้วนะคะถ้ามีแฟนอยู่แล้วแฟนจะให้ลาภในช่วงปลายสัปดาห์หรือสัปดาห์หน้านะคะรอรับกันได้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นคนที่ยังไม่มีแฟนมีเกณฑ์ว่าจะมีเป็นพ่อม่ายหรือว่าคนโสดเนี่ยแหละค่ะแต่เป็นคนมีฐานะนะคะชาวต่างชาติลูกครึ่งจีน สิงคโปร์ญี่ปุ่นอะไรแนวนี้ตี๋ๆนะคะเกาหลีอะไรว่ากันไปนะคะที่จะมาจีบคุณนะคะก็แสดงความยินดีด้วยนะสำหรับความรักของคนเกิดวันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะเป็นในเรื่องของ คนเกิดวันพุธนะคะ คนเกิดวันพุธได้การงานการเรียนนะคะ คนเกิดวันพุธดีๆนะคะ ได้ไพ่ ควีนคัพนะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับ อาหารเสื้อผ้าความสวยความงามนะคะ นอกจากคุณจะทำธุรกิจได้ดีแล้วนะคะ คุณยังมีแบบมิตรอะเป็นหุ้นส่วนที่ดีด้วยมาช่วย คนใกล้ชิดจะมาช่วยส่งเสริม ทำให้ธุรกิจ ทำให้การงานการเรียนของคุณไปได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ดีอย่างที่ไพ่บอกกันแล้วกันนะคะ แบบดีใจด้วยมีความอิจฉานะคะ จะมีเงินมีทองจากการทำธุรกิจนะคะ ทั้งอาชีพส่วนตัวนะคะ แล้วก็การเรียนด้วย แล้วก็การทำงานประจำด้วยดีทุกอย่างเลยนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธนะ การเงินของคนเกิดวันพุธนะคะ ได้ไพ่อัศวินถ้วยนะคะ การเงินนะคะ ของคนเกิดวันพุธได้ไพ่อัศวินถ้วยนะ ดีค่ะ จะมีโชคลาภเข้ามานะ จะมีโชคลาภเข้ามานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านนะคะ ให้ทำบุญ ส้มแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับเด็กๆนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับเด็กๆเนี่ยแบบจะดีมาก โชคลาภจะเข้ามานะคะ ซึ่งจริงๆโชคลาภมาจากเด็ก จากเด็กรอบๆตัวของคนเกิดวันพุธด้วยนะคะ จะเป็นจริงๆจะเป็นเด็กที่แบบว่า มีชีวิตแล้วหรือไม่มีชีวิตแล้วก็ได้นะคะ ขอให้ทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เขานะคะ เขาจะนำโชคลาภมาให้นะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินดีค่ะ ได้รับทั้งจากลาภจากงานประจำแล้วก็ลาภลอยดีมากๆนะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันพุธเป็นความรักเนาะ จริงๆความรักเนี่ยถ้า ความรักได้ไพ่เป็นกงล้อเนาะกงล้อนะคะ จริงๆก็ถ้าเป็นคนที่มีคู่อยู่ด้วยกันนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะแบบ เขาเรียกว่ามันก็ไม่ได้แฮปปี้เท่าไหร่ แต่ก็ขาดกันไม่ได้นะคะ คือมันมีความอะไรบางอย่างที่เหมือนมันผูกพันกันไปแล้ว แล้วมันต้องอยู่ด้วยกันนะคะ คือมันก็ต้องอยู่ด้วยกันถึงแม้ว่าจะไม่แฮปปี้นะ ช่วงนี้อาทิตย์นี้อาจจะไม่แฮปปี้เท่าไหร่ แต่ก็ต้องอยู่ด้วยกัน ไปไหนไม่ได้หรอก แต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะ เป็นคนโสดจริงๆก็ มีเกณฑ์ที่ยังไม่เจอใคร มีเกณฑ์ที่ยังไม่เจอใครนะคะ แต่ว่าในปลายสัปดาห์เนี่ยก็อาจจะมีคนเข้ามาที่จะมาแบบขอเป็นแฟนหรือว่าเลื่อนขั้นเป็นแฟนได้นะคะสำหรับคนมีคู่ก็นิดนึงนะคะ หมั่นเติมความหวานให้กันนะ หมั่นเติมความหวานให้กันนะคะ จะได้ไม่จืดชืดจนเกินไป เพราะมีแววว่าอาทิตย์นี้จะจืดๆหน่อยนะคะ ต้องเติมความหวานให้กัน คนเกิดวันพฤหัสค่ะ การงานการเรียนมันจะเหนื่อยเหนื่อยนะคะ คนเกิดวันพฤหัสการงานการเรียนนะคะ เหนื่อยมากนะคะ แบบแทบจะไม่ไหวแต่ไหว มันเป็นไพ่หัวกลับมันต้องไหว มันจะสถานการณ์มันจะไม่หนักหนาอย่างที่เราคิดนะคะ ไม่มโนนะ <laughs> คนเกิดวันพฤหัสไม่มโนนะคะ ไม่มโนว่ามันไม่ดีนะ มันจะดีนะ มันจะมีหนทางแก้ มันมีหนทางแก้ไขอยู่นะคะ ในเรื่องของการงานการเรียนนะคะ ขอให้โชคดีนะ มันไม่ได้เหนื่อยหนักอย่างที่เราคิด มันอาจจะหนักแต่ว่ามันจะผ่านไปได้นะ โอเคค่ะ ต่อไปเป็นในเรื่องการเงินนะคะ ของคนเกิดวันพฤหัส อันนี้นะคะ เป็นแบบ จะได้โชคลาภ จะได้เงินจากการทำงานเกี่ยวกับ บริษัทต่างชาติ การร่วมทุนกับชาวต่างชาติ อาจจะได้เงินช้าหน่อยนะคะ อาจจะได้เงินได้โชคลาภอะไรอย่างเงี้ยมีนะ แต่อาจจะได้ช้าหน่อย แล้วก็ พยายามนะคะ ได้เงินมาแล้วก็อย่าเปย์เยอะ อย่าเปย์เยอะ เพราะว่าคนเกิดวันพฤหัสจะชอบเปย์นะเนี่ย ดูจากไพ่ใบนี้นะคะ ก็อย่าเปย์เยอะนะคะ เก็บไว้บ้างนะคะ ก็ดูรายรับรายจ่ายให้ดีนะคะ แต่ว่าจะมีโชคเข้ามาดีทีเดียวนะคะ ต่อไปเป็นความรักของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ดีนะ อบอุ่น คนที่มีความรักหรือว่าคนที่มีคู่อยู่กันอย่างดี มีเกณฑ์ได้ลูกนะคะ มีเกณฑ์มีลูกนะ มีเกณฑ์มีลูกนะคะ แล้วก็สำหรับคนโสดนะคะ ก็อบอุ่นดีนะ คือแบบเหมือน อยู่กับตัวเองก็มีเงินอะอยู่กับตัวเองได้เป็นผู้หญิงเก่ง สามารถดูแลจัดการครอบครัวหรือว่าตัวเองได้อย่างดีในอาทิตย์นี้นะคะ มีเงินมีทองใช้ ดูแลลูกได้อย่างดี ดูแลครอบครัวเป็นแม่บ้านที่ดีได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับไพ่ใบนี้อ่อนโยนมีเสน่ห์นะคะสำหรับความรักของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ในทุกเพศทุกวัยนะคะ ก็คุณจะดูแลตัวเองได้นะคะสำหรับคนโสด แล้วก็สำหรับคนมีครอบครัวก็ดูแลครอบครัวได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ วันศุกร์เนาะ วันศุกร์ นี่นะคะ <laughs> วันศุกร์นะคะได้ไพ่ควีนไม้เท้านะคะสำหรับการทำงานกับการเรียนนะคะ จริงๆก่อนหน้านี้นายถ้ามีนาย ที่เป็นผู้หญิง หรือว่ามีอาจารย์ที่เป็นผู้หญิงเขาจะส่งเสริมเราอย่างดีนะคะ แต่ว่าในสัปดาห์นี้ มันอาจจะ drop ลงหน่อยนะ ในเรื่องของการงานการเรียนนะคะ ในเรื่องของแบบเจ้านายเคยชอบเราเขาก็อาจจะ drop ลงไปบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับร้ายแรงนะ ซึ่งก็อีกอย่างหนึ่งที่ส้มอยากจะเตือนก็คือให้ลดความเอาแต่ใจในเรื่องของการงานกับการเรียนนะคะ คือเราอาจจะเป็นหัวหน้างานหรือว่ามีลูกน้องแบบหรือว่ามีเพื่อนนะคะ เสียงมอเตอร์ไซค์ดังมากอ่ะ ไม่รู้ว่าได้ยินกันหรือเปล่า ส้มก็พยายามจะพูดแบบว่าไม่สนใจนะ แต่มันดังจริงๆนะสายแว้นแถวนี้ก็เยอะนะ <laughs> เรามาต่อนะ ในเรื่องของการงานกับการเรียนของคนเกิดวันศุกร์นะเขาบอกว่า อย่าเอาแต่ใจหรือว่าอย่าแบบสั่งคนอื่นจนเกินไปอะไรอย่างนี้ เราต้องแบบผ่อนคลายบ้าง ผ่อนคลายบ้างนะคะ ในเรื่องของการงานการเรียน ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอกค่ะ มันจะแล drop สักหน่อย แต่ว่ามันก็ไปได้ดีนะคะ ดีซะด้วยนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ การงานการเรียนดีค่ะ ต่อไปเป็นในเรื่องของการเงินของคนเกิดวันศุกร์นะคะ การเงินของคนเกิดวันศุกร์ได้ไพ่ อะไรได้ไพ่8ถ้วยเนาะ8ถ้วย8ถ้วยนะคะ การเงินของคนเกิดวันศุกร์ได้8ถ้วยมันจะไหล ไหลแน่นอนนะคะ <laughs> คือได้เงินมาก็เยอะ แล้วก็ไหลเยอะเลยค่ะ นี่ไหลเป็นน้ำเลยนะคะ เพราะว่าถ้วยมันคือเนาะ ถ้วยมันคืออะไรที่รับน้ำไว้นะคะ แล้วก็ มันไม่ใช่ไพ่เหรียญนะเนาะ มันเป็นไพ่ถ้วย เพราะฉะนั้นมีการไหลเหมือนน้ำแน่นอนนะคะ มันจะซึมๆนะคะ ก็คือรายรับก็เยอะ รายจ่ายก็เยอะ เพราะฉะนั้นควบคุมให้ดีๆนะคะ อย่าให้ติดขัดนะคะ แต่ว่ามันก็ได้อยู่นะ มันก็รอดอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับการเงินของคนเกิดวันศุกร์ ความรักนะคะ ความรักของคนเกิดวันศุกร์นะ นี่ ได้ไพ่ 4 5 6 7 8 9 10 10 เหรียญ ความรักของคนเกิดวันศุกร์ได้ไพ่10 เหรียญค่ะ เงินดี ความรักดี เงินดี แต่ ชอบหาเรื่องทะเลาะกับแฟนนะคะมันจะไม่ค่อยมีเวลาให้ มันจะติดความรักมันจะติดเรื่องที่ว่าเจอกันแป๊บๆ เจอกันแป๊บๆ ได้คุยกันแป๊บๆ ถึงแม้ว่าจะอยู่ด้วยกันหรือว่าคนที่แบบเพิ่งคบกันก็ตามนะคะ แล้วคนเป็นโสดก็ เหมือนกับว่าจะได้เจอเนื้อคู่แต่ก็แบบแวบๆ <laughs> นะคะ ส่วนคนมีคู่เนี่ยต้องแนะนำเลยนะว่าอย่าหาเรื่องทะเลาะ อย่าหาเรื่องทะเลาะนะคะ มีเงินแล้วเนี่ยเห็นไหม มีเงินเพราะฉะนั้นอย่าหาเรื่องทะเลาะคู่ของตัวเองนะคะ มันจะทะเลาะกันแหละ แต่เดี๋ยวก็คืนดีกัน ไม่มีอะไรมากนะคะ สำหรับความรักของคนเกิดวันศุกร์นะ ต่อไปคนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้ไพ่นี้อีกแล้วนะคะ สำหรับคนเกิดวันเสาร์ถ้าเกิด <laughs> ว่าเป็นในเรื่องของการงานการเรียนนะคะ เมื่อกี้ส้มก็สะดุดอะไรไม่รู้นะถ้าเป็นในเรื่องของการงานการเรียนนะคะ อันนี้ได้ไพ่5ดาบ 5ดาบก็คือจะมีอารมณ์แปรปรวนละ มีอารมณ์แปรปรวนสูง อาจจะไม่ค่อยแบบ อาจจะเหวี่ยงคนในที่ทำงานอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับงานประจำอาจจะมีปัญหา คือคนอื่นหนีไปหมดแล้วคุณต้องทำงานคนเดียว ไฟคนเดียว แต่ถ้าเป็นในเรื่องของงานส่วนตัวไม่มีผลกระทบนะคะ งานหรือว่าธุรกิจส่วนตัวจะไปได้ดีนะคะ อันนี้เป็นในเรื่องของการงานการเรียนนะ ถ้าคนที่เรียนอยู่แล้วแบบต้องทำงานร่วมกับเพื่อนช่วงนี้เพื่อนก็อาจจะหนีอ่ะ เพราะว่าคุณ <laughs> อารมณ์แปรปรวนนะคะ นิดนึง การเงินค่ะ การเงินได้ไพ่เดอะซัน แน่มีโชคลาภนะคะ แต่ว่าจะเข้ามาแบบ เข้ามาช้าๆหน่อยนะคะ มีโชคลาภนะคะ แล้วก็การทำงานก็ดีนะคะ แต่การเงินดีนะคะ การเงินดี แต่ว่าอย่างที่บอกว่า เหมือนกับว่าต้องลด ส้มมีความรู้สึกว่าต้องลดไฟในตัวคุณนะคะ อารมณ์ที่แปรปรวนหรือว่าการเหวี่ยงในตัวคุณ ถ้าลดได้ส้มว่าโชคลาภมันจะดีนะ อาจจะไปทำบุญให้จิตใจสงบขึ้น ลดไฟในตัวคุณลงนะคะ แล้วก็จะทำให้โชคลาภมาหาคุณได้ไวขึ้นนะ อันนี้แนะนำนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินสำหรับงานประจำก็โอเคโอเคทุกอย่างนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะ อาจจะ drop หน่อย แต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าแบบจะจัดการอะไรไม่ได้นะคะ ต่อไปเป็นความรักของคนเกิดวันเสาร์ อันนี้หาเรื่องทะเลาะหนักกว่าคนเกิดวันศุกร์หนักหนักเลย <laughs> หนักเลยได้ไพ่ The Tower นะคะ ความรักของคนเกิดวันเสาร์ ระงับอารมณ์นะคะ ถ้าเกิดว่าทะเลาะกับคนรักนะคะ ให้ เดินไปแบบคนละฝั่งเลย คือ เห็นไพ่แล้ว เตือนตัวเองได้แล้ว เพราะฉะนั้นวิธีทางแก้คือ ถ้าจะทะเลาะทะเลาะทะเลาะ ถ้าจะบึ้มเดินหนีออกไปก่อนเลยนะคะ เดินหนีออกไปเลยนะคะ จะได้ไม่มีการเวี้ยงปาเข้าของกันนะ มันมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันอยู่ เพราะฉะนั้น มีสตินะคะ แล้วก็ใจเย็นมากๆ เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ มีเกณฑ์ที่จะแบบถ้าไม่ทะเลาะนะ มีเกณฑ์ที่จะโดนจบความสัมพันธ์แบบกระทันหัน อันนี้ต้องเตรียมตัวไว้ด้วยนะคะ ก็เอาใจช่วยสำหรับความรักของคนเกิดวันเสาร์นะคะ หมดแล้วนะ สำหรับการทำนายดวงของคนเกิด ตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์นะคะ ทั้ง 7 วันนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่กด Subscribe ส้มเพิ่มเติมนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย ใครที่สนใจอยากจะดูดวงกับส้มนะคะ โดยแบบ ส่วนตัวนะคะ เป็นการดูดวงออนไลน์นะคะ ก็มีค่าครูไม่เยอะนะคะ ประมาณ 59 บาทถึง 299 บาท เดี๋ยวส้มจะลงรายละเอียดไว้ให้นะคะ ว่าติดต่อที่เพจไหนนะคะ ชื่อเพจก็ดูดวงไพ่ยิปซี by หมอส้มวินตรานะคะ เข้าไปพิมพ์ในเฟซเราเข้าไปได้เลยนะคะ เข้าไปทักแชทส้มได้เลยนะคะ ก็ อันนั้นสำหรับการดูดวงแบบเจาะลึกนะคะ มันจะมีหลายราคานะคะ แล้วก็ ไปดูรีวิวได้นะคะ ว่ามีความแม่นยำส้มดูดวงแบบไหนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะดูดวงแบบเป็นกันเองเนาะ ไม่ดุ <laughs> ไม่ดุนะคะ คุยกันแบบพี่ๆน้องๆนะคะ เป็นกันเองแบบสบายใจนะคะแล้วก็มีวิธีทางแก้ปัญหาให้ด้วยนะคะ วิธีทางแก้ก็จะเป็นในเรื่องของ การกระทำที่ให้ทำให้มันดีขึ้นโดยอาศัยไพ่เป็นแนวทางนั่นเองนะคะ ก็ทุกๆอย่างมีทางแก้นะสำหรับส้มนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามการดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ ส้มจะพยายาม ทำดูดวงฟรีแบบนี้นะคะ ดูดวงรายวันแบบนี้ในทุกๆอาทิตย์นะคะ ให้ทุกๆคนได้รับชมกันนะคะ ถึงแม้ว่าต่อไปอาจจะแบบมีงานประจำหรือว่าเหนื่อยบ้างก็จะพยายามทำให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตาม แล้วก็สำหรับการอุดหนุนนะคะ ของลูกค้าที่รับชมทาง YouTube ด้วยก็แล้วกันนะคะ ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในสัปดาห์หน้าก็แล้วกันนะคะสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ